닭 이 먼 저냐 달걀 이 먼저 냐?
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันแน่นะ
이 질 문에 대 한 답 은
คำตอบของคำถามนี้ไม่เพียงแต่มาจากนักปรัชญาเท่านั้นแต่มาจากนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษามานานอย่างไม่น่าเชื่อ
철학 자들뿐 만 아니 라 과학 자들 도 의외로 오랫 동안 연 구하다 온 문 제입니다.
สื่อต่างประเทศที่สำคัญเช่น
에이에프피 통신 등 주요 언 론 들은
เอเอฟพีรายงานว่า
영국 셰 필드 대 학과 워릭 대 학의 연구진 들 이
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และมหาวิทยาลัยวอร์วิกในประเทศอังกฤษได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยนี้
이 런 연구 주 제에 대한 결과를 발표했 다고 보도했습 니 다. 그 결과는
และผลลัพธ์ก็คือถ้าไม่มีไก่ไข่ไก่ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้
바 로 닭이 없 이는 달걀 이 연구 진 들은 슈
เหล่าทีมนักวิจัยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า
동원해 이 문제를 연구한 결과
Hector ในการศึกษาเรื่องนี้พบว่าผลลัพธ์ที่เป็นกุญแจไขปัญหาโลกแตกนี้ได้มาจากเปลือกไข่
그 열쇠 는 달 걀 껍질 에서 나왔 다고 껍질 을 형성 하는 특 정 단 백질 을 오보클리딘 십이라 고 하는 데
ค้นพบโปรตีนที่เรียกว่าโอโบลิดินสิบเจ็ด ในโครงสร้างโมเลกุลของเปลือกไข่ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่เป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่ผลิตเปลือกไข่
이는 달걀 껍질 형성에 매우 중 요한 역 할을 하며 이 단 백질 을 중심 으로 달 걀이 완 벽하게 형 성 된다는 걸 발견 했습니다.
และพบว่าไข่จะก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์โดยเน้นโปรตีนก็พบว่าโปรตีนที่เรียกว่าโอไบคลิดินสิบเจ็ดนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นเองจากไข่ไก่และต้องผลิตจากรังไข่ของไก่เท่านั้น
그런데 이 오보클리딘 십이 라는 단 백질 은 달걀 에서 거 의 생길 수 없고 달걀 난소 에서만 만 들어진다 는 게 발견됐습 니다.
หมายความว่าถ้าไม่มีไก่ก็ไม่สามารถสร้างไข่ไก่ได้
즉, 닭 이 없 으면 달걀이 만들 어지지 않 는다는 뜻입니다. 우리는 이 런 단순 한 문 제조 차 진리 를 밝 혀내는 데 오랜 시간이 걸렸지 만
เราใช้เวลาในการเปิดเผยความจริงนี้แม้กระทั่งปัญหาที่เรียบง่ายเช่นนี้ แต่พระคัมภีร์กล่าวถึงความจริงของชีวิตทั้งหมดไว้ตั้งแต่ต้น
성경 은 처 음부터 생명 체의 진리를 말했습 니다.
ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบห้า พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมันสัตว์ใช้งานตามชนิดของมันและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานทุกชนิดตามชนิดของมัน
세 상의 모든 생 명체를 만드 시고 보시 기에 좋았다고 하신 하나님께 서는 자신 의 형상 대 로 창조 한 사람 을 향해 가장 큰 사랑 을 가지고 계십니다.
แล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้ามีความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อผู้ที่พระองค์ทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์
이런 하나님 의 사랑을 알고 영 원한 생 명을 얻 는
ในพระคัมภีร์มีหนทางทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์และได้รู้จักกับความรักของพระองค์พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพระกิตติคุณยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หก
성경에 있습 니다. 예 수께서 가 라 사대 내 가 곧 길이 요 진리 요 생 명이니 나로 말 미암지 아니고는 아 버지께 로 올 자 가 없 느니라. 요한 복음 십사 장 육 절 말씀. 당신은 어 디에서 영원 을
แล้วคุณล่ะจะไปใช้ชีวิตนิรันดร์นี้ที่ไหน?